สวัสดีครับมาครับวันนี้มาพบกับบทที่ 14 นะครับ เรื่องความรับผิดชอบนะครับในจริยธรรมในการใช้ Computer กับสารสนเทศนะครับ ก็เอามารับชมกันได้เลยนะครับ จริยธรรมในการใช้ Computer นะครับ จริยธรรมในการใช้งาน Computer หมายถึง หลักศีลธรรมจริยธรรมที่กำหนดขึ้นมานะครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ หรือควบคุมการใช้ระบบ Computer และการสารสนเทศ ในทางกับการปฏิบัติแล้ว การระบุว่านะครับการกระทำสิ่งใดที่ผิดจริยธรรมนั้น อาจกล่าวได้ไม่ชัดเจนมาก นักทั้งนั้นนะครับย่อมขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมสังคม ในแต่ละประเทศด้วย อย่างเช่น กรณีเจ้าของบริษัทใช้กล้องในการตรวจสอบจับผิด เฝ้าดูการทำงานของพนักงานนะครับเป็นต้น ตัวอย่างของการกระทำที่ยอมรับโดยกันไปว่านะครับเป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรมเช่น การใช้ Computer ทำลายผู้อื่นครับให้เกิดความเสียหาย หรือก่อความรำคาญนะครับ เช่น การนำภาพหรือข้อมูลส่วนตัวของบุคคล ไปลงบนอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต การใช้ข้อมูล Computer ในการขโมยข้อมูล การเข้าถึงข้อมูลหรือ Computer ของบุคคลอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต การละเมิดสิทธินะครับ โดยทั่วไปนะครับ เมื่อพิจารณาถึงจริยธรรมเกี่ยวกับ การใช้เทคโนโลยี Computer และสารสนเทศแล้วนะครับ จะกล่าวถึงใน 4 ประเด็นก็คือ ที่รู้จักกันทั่วไปนะครับย่อมาจากคำว่า PAPA ประกอบด้วย 1. ความเป็นส่วนตัวนะครับ ความเป็นส่วนตัวของข้อมูลและสารสนเทศ โดยทั่วไปหมายถึง สิทธิที่จัดทำอยู่ตามลำพัง และเป็นสิทธิของเจ้าของสามารถที่จะควบคุมข้อมูลของตัวเองได้ ในการเปิดเผยให้กับผู้อื่น สิทธินี้ใช้ได้การควบคุม 2. ความถูกต้องนะครับในการใช้ Computer เพื่อรวบรวม จัดเก็บและเรียกใช้ข้อมูลนั้นนะครับ คุณลักษณะ ที่สำคัญประการหนึ่งก็คือความน่าเชื่อถือและของข้อมูลนะครับ ทั้งนี้ข้อมูลจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดย่อมขึ้นอยู่กับความถูกต้องในการบันทึกข้อมูลด้วยนะครับ 3. ความเป็นเจ้าของ สิทธิความเป็นเจ้าของหมายถึงนะครับกรรมสิทธิ์ในการถือครองทรัพย์สิน ซึ่งอาจเป็นทรัพย์สินทั่วไปที่จับต้องได้เช่น Computer รถยนต์ หรือเป็นทรัพย์สินทางปัญญา ก็คือแนวคิดนะครับความคิดที่จับต้องไม่ได้เช่น บทเพลง โปรแกรม Computer และสามารถถ่ายทอดและบันทึกลงในสื่อต่างๆได้ เช่น สิ่งพิมพ์ เทป CD-ROM นะครับ 4. การเข้าถึงข้อมูล ปัจจุบันการ ใช้โปรแกรมนะครับหรือระบบ Computer มักจะมีการดำเนินสิทธิตามระบบของผู้ใช้งานทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการเข้าไปการดำเนิน การต่างๆ กับข้อมูลของผู้ที่ใช้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับและเป็นการรักษาความลับของข้อมูล ตัวอย่างสิทธิในการใช้ระบบเช่น การบันทึก การแก้ไขปรับปรุง และการลบเป็นต้น จริยธรรมและคุณธรรมในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันครับ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมีเป็นจำนวนมากและเพิ่มขึ้นทุกวัน การใช้งานระบบบนเครือข่ายที่ออนไลน์นะครับและส่งข่าวสารถึงกัน ย่อมมีผู้ที่มีประพฤติไม่ดีจะปะปนกันอยู่นะครับและสร้างปัญหาให้กับผู้อื่นได้อยู่เสมอ หลายเครือข่ายจึงได้ออกกฎเกณฑ์นะครับในการใช้งานภายในเครือข่ายเพื่อให้สมาชิกในเครือข่ายครับต้องยึดถือปฏิบัติตามเกณฑ์และได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ ดังนั้นผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนนะครับที่จะเป็นสมาชิกเครือข่าย จะต้องเข้าใจถึงกฎเกณฑ์และข้อบังคับเครือข่ายนั้น มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้ร่วมใช้บริการอื่น และจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองที่เข้าไปขอใช้บริการต่างๆบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อไปคือจรรยาบรรณสำหรับผู้ใช้ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลนะครับ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นนะครับ ทุกคนมี email box หรือเรียกว่า email address ที่ใช้กันอยู่นะครับ ทุกคนต้องมีนะครับ โดยใช้อ้างอิงในการรับส่งจดหมายความรับผิดต่อการใช้อีเมลในระบบ จึงเป็นที่ทุกคนต้องใช้ให้ความสำคัญมากนะครับ เพราะจดหมายมีการรับส่งโดยระบบ ซึ่งหากมีจดหมายค้างในระบบจำนวนมากนะครับทำให้พื้นที่หรือ buffer จดหมายนะครับ จะทำให้ระบบไม่สามารถรับส่งจดหมายได้ต่ออีกไปครับ หลายหลายต่อกันครั้งเลยระบบปฏิเสธนะครับจดหมายเต็ม ดังนั้นควรมีความรับผิดชอบในการดูแลตู้จดหมายนะครับ ด้วยการตรวจสอบจดหมายทุกวันและจำกัดจำนวนนะครับ ลบข้อความหรือจดหมายที่ไม่จำเป็นและไม่ต้องการออกเพื่อลดปริมาณให้น้อยลงนะครับ 3 ก็ทำให้การโอนย้ายจดหมายนะครับไปยังเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองภายหลังนะครับ จรรยาบรรณสำหรับผู้สนทนาแชทนะครับ บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ มีคำสั่งที่ใช้ในการโต้ตอบบนโลกออนไลน์อย่างหลากหลายนะครับคำสั่งเช่นนะครับ หรือมีการสนทนาเป็นบางกลุ่มนะครับ เป็นการสนทนาเป็นการสนทนาตลอดนะครับ จะต้องมีมารยาทที่สำคัญครับ ควรเรียกสนทนาจากผู้ที่เราจะต้องการสนทนาด้วยนะครับ หรือมีเรื่องสำคัญที่จะต้องติดต่อด้วย ควรระลึกถึงเสมอว่าควรอ่านไม่ก่อปัญหาให้ใครนะครับ แล้วก็ควรใช้วาจาให้สุภาพเรียบร้อย ให้เกียรติผู้อื่นนะครับ แล้วก็แทรกขันอารมณ์ขันควรกระทำรู้จักตนเองนะครับ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ จรรยาบรรณสำหรับผู้ใช้กระดานข่าวระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ระบบข่าวสารที่ให้บริการในสังคมอินเทอร์เน็ตนะครับ มีหลายระบบเช่น Usenet News ระบบแจ้งว่าข่าวหลายสมาคมบอกรับสมาชิกอะไรอย่างนี้ครับ ควรมีข่าวสารเสมอ ให้ส่งจดหมายเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผู้ปฏิปายต่างๆที่เขียนลงไปทั่วโลก เช่น บริการ Unisword นะครับ ก็เป็นบริการต่างๆครับ จรรยาบรรณ 10 ประการที่เราจำเป็นนะครับ ต่อผู้เป็นจรรยาบรรณที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ควรยึดหลักไว้เสมือนเป็นแม่บทแห่งการปฏิบัติเพื่อระลึก และเตือนความเสมอนะครับ 1. ไม่ใช้ Computer ทำร้ายและละเมิดสิทธิผู้อื่น 2. ต้องไม่รบกวนการทำงานของผู้อื่น 3. ต้องไม่สอดแนมหรือแก้ไขเปิดดูในแฟ้มของผู้อื่น 4. ต้องไม่ใช้ Computer เพื่อการโจรกรรมข้อมูลข่าวสาร 5. ต้องไม่ใช้ Computer เพื่อสร้างหลักฐานที่เป็นเท็จ 6. ต้องไม่คัดลอกโปรแกรมผู้อื่นที่มีลิขสิทธิ์ 7. ต้องไม่ละเมิดการใช้ทรัพยากร Computer โดยที่ตนเองไม่มีสิทธิ์ 8. ต้องไม่นำเอาผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง 9. ต้องคำนึงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นมากับสังคมอันติดตามมาจากการกระทำ 10. ต้องใช้ Computer โดยเคารพกฎระเบียบกติกามารยาท อาชญากรรมทาง Computer นะครับ อาชญากรรมทาง Computer ได้มีผู้นิยามให้กับความหมายดังนี้ การกระทำใดๆนะครับเกี่ยวกับการใช้ Computer อันทำให้เหยื่อได้รับความเสียหาย และผู้กระทำได้รับ ผลประโยชน์ตอบแทน การกระทำผิดกฎหมายใดๆนะครับ ซึ่งใช้เทคโนโลยี Computer เป็นเครื่องมือและในการสืบสวน ของเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อทำการละเมิดในการทำผิด การดำเนินคดีนะครับ ต้องใช้ความรู้ทางเทคโนโลยีเช่นเดียวกัน การประกอบอาชญากรรมทางด้าน Computer นะครับก็ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจประเทศจนมหาศาลนะครับ หรือเรียกว่าอาชญากรรม Computer นะครับ ประเภทของอาชญากรรม Computer ก็จะเป็นพวกเด็กหัดใหม่นะครับ ใช้ Computer ไม่นาน หรือเป็นพวกโรคจิตวิปริตนะครับลักษณะเป็นพวก ชอบความรุนแรงและอันตราย มันไม่ทำลายทุกสิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรืออะไรต่างๆครับ พวกบ้าลัทธินะครับ ก็เป็นพวกที่คอยทำผิดเนื่องจากมีหัวรุนแรงกับ ผู้ที่มีความรู้ทักษะด้าน Computer อย่างดี จะเป็นผู้ที่มีทักษะสามารถเจาะระบบดูข้อมูลได้ มันก็เป็นแฮกเกอร์แฮกเกอร์ก็เป็นผู้ที่เป็นอัจฉริยะนะครับ มีความรู้ในระบบ Computer เป็นอย่างดี สามารถเข้าถึงข้อมูลใน Computer ได้โดยเฉพาะเจาะระบบรักษาความปลอดภัยของ Computer แต่ไม่ประสงค์แสวงหาผลประโยชน์นะครับ ต่อไปเป็นแฮกเกอร์หมายถึงผู้ที่มีความรู้ทาง Computer เป็นอย่างดีจนสามารถเข้าสู่ระบบได้ เพื่อทำลายล้างให้เกิดความเสียหายหรือทำลายระบบปฏิบัติการของ Computer นั้นๆนะครับ รูปแบบของอาชญากรรมทาง Computer ปัจจุบันนะครับจำแนกได้ประเภทอาชญากรรมจำแนกได้ 9 ประเภทนะครับ 1. การขโมยข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับรวมถึงการขโมยประโยชน์ในการลักลอบการใช้บริการ 2. การปกปิดความผิดของตนเอง 3. การละเมิดสิทธิ 4. การเผยแพร่ภาพเสียงลามกอนาจารนะครับที่ไม่เหมาะสม 5. การฟอกเงิน 6. การก่อกวนระบบ Computer เช่นทำลายระบบสาธารณูปโภคเช่นระบบสายน้ำสายไฟจราจรอย่างนี้ครับ 7. การหลอกลวงให้เข้าร่วมการค้าขายหรือลงทุนปลอม 8. การลักลอบใช้ข้อมูลเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ในทางไม่ชอบ เช่น การขโมยรหัสบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้นะครับ 9. การใช้ Computer ในการโอนบัญชีผู้อื่นเป็นของตัวเอง อาชญากรรม Computer แบ่งได้ 4 ลักษณะคือ 1. การเจาะระบบรักษาความปลอดภัยทางกายภาพ ได้แก่ ตัวอาคาร อุปกรณ์ และสื่อต่างๆ 2. การเจาะเข้าไปในระบบสื่อสารและการรักษาความปลอดภัยของเซิร์ฟเวอร์ ซอฟต์แวร์ข้อมูล 3. เป็นการเจาะเข้าสู่ระบบรักษาความปลอดภัยของระบบปฏิบัติการ 4. เป็นการเจาะผ่านระบบความรักษาความปลอดภัยส่วนบุคคล โดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นช่องทางในการทำความผิดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับในบทที่ 14 นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook Computer ตาสับปะรดนะครับ ก็จะสามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ อีกช่องทางหนึงก็คือ YouTube นะครับ ก็สามารถกดเข้าติดตามได้ที่ YouTube นะครับ แล้วก็กดดูกดแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ